สบายดีพี่น้องมาสักขูดสุกคนนะจ้าวันอนมาหงหมอแล้วพี่น้องเดินมาเยี่ยมสาวแจวทีอยู่แล้วเอติมเด้พี่น้องเด้อพี่น้องคือสิเคยเห็นเพิ่นอยู่ในคลิปเนาะสาวแจวเคยเห็นงานเจติมเลยเพิ่นถิดรถตาค้าฮักแล้วอนมาเยี่ยมเพิ่นหลังจากปิดห้านแล้วเลิกงานแล้วอนก็มาเยี่ยมหมู่ครับพี่น้องเด้อเยี่ยมเพิ่นจังหน่อยแล้วเรับก็สิกครับนี่เป็นห้องหมอแขวง เป็นบริเวณหุ่งหมอแต่แบบว่าพวกผมจะให้ถ่ายเลยบอกว่านก็จะถ่ายต้มต้มเตรียมเป็นบริเวณหุ่งหมอแล้วพี่น้องเนาะเป็นบริเวณหุ่งหมอเจติมนะเพิ่นมาก่อนเลยอนมานลำลางพี่น้องเพื่ออนอาบน้ำแต่งตัวมาแล้วแต่พวกผมอ่านเราชิคับเลยหรือยงย่างยำพูน้ำเพิ่นจะไปเปิดร่วมกันพี่น้องเพิ่นมากับซาวกี เป็นบริเวณห้องมอยังอย่างเลาะหาเพิ่นพี่น้องเพื่นอน่ะอยู่ตึกภายนอกเพิ่นคือสิดีใจยามเจ็บยามเป็นมีคนมาเยี่ยมมายากให้เห็นแต่ทางหลังนะพี่น้องมานําแฟนนี่ก็บบนตรงกลางมุ่งนอนนะพี่น้องในสงสัยจะเป็นยากของเพิ่อนนอนเหรอพี่น้องน,นอนอยู่เป็นะระบายมันยามต่เป็นะระบายวะ พอตำพี่น,อออน้องก็สิจิ๋ล้เนาะสาวแจวเคยเห็นงานนำเจ็จเิ่มดีวายสาวาวายเคยเห็นย่างกันอันเคยดูห่านนละ้ะไม่คอยเยี่ยมไม่คยอยู่นำํำเ,เออเนออันอน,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 นมซีมหายกับอันน,ะนั้นาฮ,าฮาบอกก็ข่ยกันเลยตนนา,านา

เมื่อไดนออกนี่คันจันต์ออกขาสมไข่มีแต่เจ็บกับเจ็บตัวกระหาไปบึ่งอันนั้แน่ของตาเรเห็นเจ็บเบาเนี่ยผ่าผ่าตัดแล้วหรือเ่เจ็บบาผ่าตัด รกระ,ยยยยระดูกหักจนข่อยการุไตอีตนส่ยไงไสยาไสยาไปอยู่วะแล้เอาขนมกับนมมาฝากวันจันทร์ออกวันนี้วันเสาร์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จักเดือนจยงสิเสาร์เนาะก็สิอย่างก็ บ่ได้เมื่อที่โตธรรมดาเออธรรมดาลูกกับสามคนโตบ่มีสติบ่ได้เอาโตกับเกิดอยู่เด้เลยปุ่นหนึ่งพันหน้าปุ่นหนึ่งพันแนวหนึ่งอยู่โต๊ะโลดมังเถ้าไปอันนั้นแน่เบื้องแน่สลีเมื่อเนี้ยเป็นเมื่อหรอไม่รู้ยังเป็นเมื่อเองกับบุหงุจักอันนี้ มาซอยเวียกเมื่อวานนี่ก็ทางอีลี่ทางอีขาวมาซอยเวียกกินข่าวแล้วกินข่าวอะไงดีใจว่ากูมาเยีย่ยมส่วนเจมาแต่มือเลกผมตั้งแต่มือมาอยู่ลำเลาผมลาวพัดอ้นรีขายเครื่องดีขนาดนี่สักจนไม่มีเวลากินข้าวอืม มันมีเวลาลูกค้าก็ไล่แห้งแล้วเปิดซีซั่าฮะไม่เบื่อเลยเกือบปีคนบางคนเคยไปบันดดไปมึงเอาแล,ล้ยแม่กับลูกนอน นอนพังปริเหตุไีหาย่างสุดตระนคนเจ็บหลายนอเนาะแต่ละห้องก็อยากเต็มหมดเมื่อย่าโตตองเข้มแข็งนะกะสิบอกโตเออลูกกับสามคนเลยเส่มก็ท่วปกติ้ปวดหวนึอ้นังไกับาาเดมาใหม่ไม่ปวดหือว่าคือสีนันนมันเขนเหาไ ดำเล็กหมอยิบได้มัยิบอีกโอ้คือเอากระลักเอแล้วมันแกรบแกรบแกรบแกบโม้นสิเป็นคือในน้ำทีนี้มานกระเอรกรัลเออเอาอ่นิ่นเยม่ได้แบบตึ้เล็กเขาบอกเอาอ่างนิ่เนี่นียว่าเดือนจะ้าหมอนโอ้โหตยน ข่อยไปข่อยมาเลยพี่น้องไ่้บันนี้ีรถกี่ล่างเลยเบิ่งแขค้าเบิ้งนี้กับป้าคูอสิตําแห้งขนาดเนาะโัวไมาต้องตีงแห้งก็ได้ตัวตายเลยเจ็บปเลยอะไคือตอนน่ะเนาะสบายดีพี่น้องมาสงเครื่องกัไพี่น้อง ดีว้เศ้าว,ว้พูพี่น้องเพื่อซีดีกับแปดเก้าเดือนไปอยู่น้ำเดียว <c oughs> ปรับปุง้งแล้วตัวกันมาปะด้วยแบบนี้เด้อดีวด้เศ้าไวาเววมาื่อปะเพื่อนอะพีานา่น้องมื่อหนักกันเาจะซ้มาลินน้ำอยู่เพื่อนเปนมาเยียมอยู่เพื่อนเอาฮะ ตอนนี้อ้นกระซิ่งอยากออกงานลลยพี่น้องเราออกงานเ้ยเด็กแล้วตอนนี้กันอ่นกระซิมาเล่าเรื่องสาวลีโตเดลยพี่น้องเด้อว่าเป็นยังคือบอมาเห็ดเบากนําอ้นหนึ่งมากับเจติมเพิ่นมีเด็กตั้งสี่คนเดลยพี่น้องเด้อมีสี่คนแล้วคือว่าเพิ่นพ่อคนแล้วเพิ่นบริอ้าคนประจ้านหนึ่งมากับรีพิ่นกับแบบบริอยากเห็ดงานแบบนี้ตะกี้เพันเห็ดงานกับแบบเครื่องอย่างนี้แหละ ขึ้นท่าแบบอันแบบแพ็คไข่พี่น้องนแบบไข่คนเอามาแต่ไทยเลยคนกะแพ็กแล้วก็เอาไปส่งช่วงตอนช่วงตอนโอ,อนมาเห็นงานน้าเจติ่มแรกๆไปกัเทียบไปเทียบมาเทียบมาเรั่นี้แต่เขตโควิดนี่แหละคนบริห็ดแล้วบริห็ดแล้วก็แบบคนกับไปไปมาเมื่อบ้านแม่แน่บางทีกัเมื่อสะขึ้นพี่น้องเมื่อสะขึ้นเมื่อบ้านแม่คนก็เลยบริห็ดคิดหิษยังซารี่ คือเวลาออนเห็นกัเพผ่นโอนก็จะว่าว่าเป็นยังรีเป็นยังคือพว้เห็ดคลิปแบบปิ๊กซี่กับท้ามหาลายแบบป๊กซี่กับินฮอดเป็นยังคือผู้เห็ดคลิปเพิ่นกับแบบแบบแบบมมีคนเบิ่งหลับกับใบยาเข็แล้วก็ท่อนะพี่น้องเห็ดไปโลดออนก็บอกว่าเห็ดไปโรดเห็ดไปเรื่อยมันมีคนเบิ่งกับเห็ดไปโลดแล้วก็มันก็จีดีเองหนึ่งมากับเอาไว้เบิ่งอนาคตข้างหน้าแบบบางที่แบบยังแบบ พาบทเห็ดกับลูกลานเห็ดต่อแบบนี้นะพี่น้องแบบบอกคนไปแบบนั่นแต่ว่าเงินเดือนคนก็นได้แล้วเงินเดือนจากยูทูบคนก็นได้แล้วเพราะว่าว่างประมาณสี่หามือลังนี่แหละไอ้หันเป็นคนเอาเงินเดือนมาให้คนเงินเดือนจากยูทูบแต่กับโมหินก็บ,บอกไอหันก็บ,บอกว่ารีบราต้องใจเห็ดคลิปอยากให้รีตั้งใจเห็ดคลิปรีกับแบบกับเอเอเออเออพอกับแบบเออสิเห็ดแต่ว่า อันนี้ฮอกับหมูเนาะฮาเป็นหมูกันอยู่พี่น้องแต่ว่าแบบความคิดส่วนบุคคลมันบวกคือกันนะพี่น้องแบบจิตวิว่างนะฮอจิตววาร้ายเกินไปกับมันเป็นแบบชีวิตของหมูว่านซ่านแบบฮเว้าแค่เธอเดียวสองเ่อพี่น้องฮเว้าร้ายกับยันหมูสังฮาเลยหมูว่าเผินจีนเห็ดคลิปไปต่อหรือบบเห็ดกับหมูน้ำเพินอันนี้เด้อพี่น้องเดิมแต่คือเห็ดงานน้ำเจติมคือเจติมเผินพอคนเผินไปเอาคน มีแต่รีลงมาเล่นแล้วก็ซอยเวียดเล็กๆน,น้อยๆเดวยวพี่น้องเด้อสอยขายเครื่องขายของไปเล็กๆน,น้อยๆเรื่องว่าเป็นยังรีบู้เตุคิปเป็นนี้อุ่นกับหมโน้ำเพลินเพราะว่าเห็นเพื่อทุกเสื่อกับบอกว่าเอารีคือบู้เหตุคิปเป็นกับบเหตุกับโมโหน้ำเพลินเดยตัวนี้เดยพี่น้องเด้อถ้าอุ่นเบายัางพิดพลาดกอทัวทษขอภัยนามดสุข,ขสุขคนรแต่พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอุ่นมหาไซร์ีสวรรณเขตไม่กีบพ่อแอนเดียใจพี่น้องถ่ายอิทซี อ,อย่ากหูเรื่องคองรี่อย่งงคือแบบจะให้ทักไปหาผื่นเองเด้อพี่น้องเด้อซื้อเฟซเพอรกัลี่สวรรค์นาเขตเด้อพี่น้องเด้อเดียวทักไปหาเผื่นถามผื่นเองพราะห่าเป็นหมูเฮากับว่าร้ายบ่ได้พี่น้องเพราะแค่เธอเดียวสองเตือ่และตหมู่สีมาทำนาเพราะว่าอุ่นก็เป็นคนแนะนํารี่มาเห็ดยูทูบเนาะแต่ว่าคันมาหมู่บ่อยากเ็ดหมู่บ่อันนั้นอยากอยากยาอยากเศร้าเฮากับบมหูอันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องสมายนี้